แม่ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง เอ๊ะ อะไรนะ มาเปิดดูกันว่าสิ่งที่อยู่ในนี้จะเป็นอะไรเนาะ labubu Wings of Fortune ลาบูบูนั้นม่วน ราคาช็อป เฮ้ ไม่สิ ลาบูบูน้องม่วง ราคาช็อป บวกโค้ดลดบ้านส้มอีก 30% วิธีการกดเจ้าน้อนลาบูบูราคาช็อปจากร้านออนไลน์ให้ได้ วิธีนั้นก็ไม่ยากก็ไม่ง่าย แต่ก็ต้องใช้เวลา อันนี้เป็นวิธีที่ผมคิดว่าไม่สามารถการันตีได้ว่าจะกดได้ 100% จริงๆแล้วก็ตีไปประมาณ 30-40% ที่จะกดได้ มาเรามาเปิดเจ้าน้องลาบูบูม่วงกันไป คุยวิธีการกดของผมไปดีกว่านะ วิธีการกดของผมนั้นต้องเรียกวิธีนี้ว่าการกดใส่ตะกร้า แล้วก็มากดซื้อภายหลัง ซึ่งวิธีนี้อย่างที่บอกก็คือมันใช้เวลาพอสมควร โดยวิธีนี้นั้นมันก็จะได้ผลกับของที่มีการ restock บ่อยๆ ถ้าเป็นของที่มีการขายครั้งเดียว หรือเป็นของที่มีบอทวิ่งเข้ามาแย่งกดกัน ผมว่าวิธีนี้นั้นมันก็สู้พวกบอทพวกอะไรไม่ได้หรอก โดยขั้นตอนก็คือ 1 คุณต้องรู้ก่อนว่าเขาจะลงของวันไหน ก็คืออาจจะเป็นการลงของครั้งแรก หรือเป็นการ restock ของ โดยสิ่งสำคัญที่คุณต้องทำให้ได้คือต้องกดของชิ้นนั้นให้ลงตะกร้าให้ได้ซะก่อน การกดของให้ลงตะกร้านั้น ถ้าเป็นบ้านส้ม บ้านสีน้ำเงินก็อาจจะทำไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ทำฟังก์ชันให้กดลงตะกร้าได้ล่วงหน้า แต่ถ้าหากเป็นเว็บไซต์อย่างเว็บ popmart อย่างเงี้ย มันก็สามารถกดลงตะกร้าล่วงหน้าได้ ดังนั้นการกด restock ให้ได้สำหรับบ้านส้มหรือบ้านน้ำเงินนั้น มันเหมาะสำหรับสินค้าที่มีการ restock หลาย ๆ ครั้งมากกว่า โดยเมื่อเรากดน้อนให้อยู่ในตะกร้าสินค้าได้แล้ว มันก็จะง่ายต่อการจ่ายเงิน เพราะพอถึงเวลาที่จะขายปุ๊บ เราก็จ่อรออยู่ในหน้าตะกร้าสินค้านั้น พอถึงเวลาปุ๊บ เช่น 9 โมง คุณก็กดตุ๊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 ดกดซื้อปั๊บเลยได้ทันที ซึ่งมันจะเร็วกว่าการที่เราไปจ่อหน้า product แล้วเราไปกดซื้อ ตรงนั้นน่ะมันต้องใช้เวลาโหลด ซึ่งถ้าอยู่หน้าตะกร้า มันจะประหยัดเวลาการโหลดไปได้เยอะเลยทีเดียว ซึ่งผมใช้วิธีนี้แล้ว มันกดได้แทบจะทุกครั้งเลย เป็นไงนี่เจ้าน้องลาบูม่วง ราคาช็อปบวกโค้ดลด 30% แกะแค่นี้พอนะ ไม่เอาไปห้อยอ่ะ เอาไปโชว์ในบ้านเฉยๆ Wing of Fortune มีปีกข้างหลัง ชุดนี้สีทอง สีทอง ตอนนี้สถานการณ์ popmart เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว เหล่าบอทก็น้อยลง reseller ก็เริ่มหันไปทางวงการอื่น ก็หวังว่าวิธีที่ผมแนะนำจะทำให้กดได้นะครับ ทีนี้ก็กดได้เยอะเลย ว้า